สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle วันนี้ผมก็จะมาผ่านด่าน Infinite Dragonball History ภายใน 20 turn ครับผมนะ เป็น challenge ที่ผมอยากจะทำครับผมผ่านไอ้ด่านเนี้ยให้ภายใน 20 turn ครับผม ก็บอกกันตรงๆเลยแล้วกันมันเป็นอีกหนึ่ง mission ครับผมอีกหนึ่ง mission ของด่าน 9 นี่แหละฮะก็คือต้องผ่านด่าน 9 เนี่ยเลยตัวละครเลยจะน้อยครับผมตัวละครมี 1 2 3 4 5 6 7 ตัวด้วยกันเราก็สามารถล้มมันได้ 20 turn ทำได้ครับผมนะมีทีมอีกทีมที่ผมจะแนะนำนะฮะก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าตัวละครตามนี้ครับผมมีสโปโปวิช มีไอ้นี่มันชื่ออะไรวะ อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้มีไอ้นี่ผมก็จำชื่อไม่ได้ตัวประกอบครับดาบูล่าจอมเบจิต้ามาจินแล้วก็บาบิดี้แล้วก็จอมมารบูอ้วนนั่นเองมา เอาตัวละครเต็ม <laughs> อะไรกันเนี่ยมาก็ fail เลยตัวละครเต็มเฉย งั้นขอใครขายตัวละครก่อน
2,000 years later.
โอเคก็ที่ตัวละครเต็มเพราะว่าผมไปเปิดกาชาเคลฟ้าแล้วก็ได้บ่นใน community นั่นไปขณะนี้เห็นนะผมนะก็คือผมไปเปิดกาชาเคลฟ้ามาแล้วไม่ได้อะไรเลยครับผมก็เลยมาบ่นเล็กๆน้อยๆก็เปิดไปนี่ฮะทีมที่เรานำไปใช้เนี่ยคือทีมของคาเมฮาเมฮากันอีกเช่นเคย นี่ครับทีมที่ผมใช้ผ่านด่านไปก็จะมีทำอันนี้คือเป็นทีมที่สามารถทำ mission ได้2 mission เลยก็คือจอมันบูซาก้ากับซูเปอร์ไซย่า2ซึ่งถ้าใครมีผมพูดเลยว่าถ้าใครมีเบจิต้าสีเขียวกับโกคูสีม่วงจะทำทีมนี้ได้ค่อนข้างง่ายครับผมแต่ของผมนี่ไม่มีไงไม่มีทั้ง2ตัวเลยฮะก็เลยจะทำทีมยากหน่อยก็อ่ะ ทั้งหมดนี้ตัวละครอ่ะตัวไหนบ้างที่อยู่ซูเปอร์ไซย่า2เขาจะมีโกฮังฮะผมใช้ทีมคาเมคาเมฮาและอย่าลืมว่าโกฮังมันสามารถนำ ตัวดีสายสีฟ้าได้ด้วยผมเลยเอาตัวดีสายสีฟ้ามาใส่ นี่อันนี้ก็ดาวลุงครับเบจิต้า EZA แต่ขออื่นขอดูก่อนนะว่ามี โกฮังที่ 100% โกฮัง 100% พูดถึงก็มาเลยอ่ะตัวต่อไปอันนี้อยู่ในหมวดของจอมมันบูซาก้าครับผมสองพี่น้องโกโบร ต่อไป LR เบจิโต้3ปี จอมมันบูซาก้าเช่นกันแต่ว่า5ปีไม่อยู่นะฮะก็ควรระวังไว้ด้วยต่อไป นี่ครับโกเทน EZA โกเทน ตัวนี้ผมเอามาเพราะว่ามันติดชื่อมันติดหมวดมาจินบูซาก้าเอามาใส่ได้ดีเบจิต้านี่ก็ติดหมวดมาจินบูซาก้าเหมือนกันแล้วก็ติดซุปเปอร์ไซย่า2ด้วยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่รู้จะเอามาดีหรือเปล่าถ้าใครไม่มี LR เคลฟราก็เอาไอตัวโกคูไอ้นี่แทนนะแล้วก็ LR เคลฟราถ้าใครไม่มีก็เอาตัวนี้มาใส่แทนได้ผมแนะนำตัวนี้ ถ้าใครไม่มีก็เอานี่ตัวนี้ใส่ได้ครับผม ตัวนี้มันอยู่ตัวดีสายสีฟ้าไงแล้วมันอยู่ในจอมมันบูซาก้าด้วยตัวนี้มันค่อนข้างเก่งนะมันเพิ่มมันฮิวได้แล้วก็เป็นตัวนุกด้วย แล้วก็จะได้เปรียบตอนเจอกับเบจิต้า Family เพราะว่าเราจะได้ buff เพิ่มเนาะแต่ก็ไม่ได้เปรียบขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเบจิต้า Family มันไม่ได้สีแดงอะ อันนี้มันสามารถเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันได้1 turn ก็เอามาใช้แทนได้ถ้าใครมีนะฮะใครไม่มีเอาอาเคลฟลาก็ไม่ต้องใช้ใช้ไอตัวนี้แทน มีตัวไหนแนะนำอีกไหม ก็ ถ้าดูจากจอมมันบูซาก้าแล้วผมไม่ค่อยมีตัวละครเยอะนะ ก็ ถ้าใครมีไอตัว2ตัวที่กล่าวมาก็คือเบจิต้าไอเบจิต้าสีเขียวกับโกคูสีม่วงก็เอาไปใส่ได้อะผมทำได้ประมาณเท่านี้ ที่จริงอยากจะใส่เบจิโต้นะแต่เบจิโต้มันไม่แรงเท่าผมคิดว่าตัวนี้มันจะแรงกว่าแล้วตัวนี้มันสามารถแทงได้ด้วยนะฮะ มันจะเพิ่ม 30% 6 turn แล้วตัวนี้ เบนี่โคตรถึกครับผมนะยิ่งโดนตีเท่าไหร่ก็ยิ่งถึกเท่านั้นผมเลยเอามาใส่ อ่ะมาทีมนี้ผมก็พูดเลยว่าถ้าจะผ่านใน20 turn เนี่ยต้องใช้ดวงนะฮะ <laughs> เพราะว่า จริงๆเพราะว่าถ้าดวงคุณไม่มียังไงคุณก็ไม่สามารถฆ่ามันได้ <laughs> เราจะค่อนข้างเสียเปรียบในตอนแรกหน่อยเพราะว่าเรามีตัวสีฟ้าล้วนเลยถ้าเจอ phase แดงอาจจะไปไวฮะเนี่ยเห็นไหม phase แรกมาเจอสีฟ้าโอ้โห แล้วก็ถ้าสมมติอยากจะให้ดีที่สุดนะฮะก็ เก็บโดคังโหมดให้ทันฮะเก็บโดคังโหมดแล้วรีบไปเลย ด่านแรกก็ยังไม่ยากเท่าไหร่ฮะมาโกหัง ปึ๊บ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 โชมาเกกุริจิกิอ่านไม่รู้เรื่อง <laughs> 1,200,000 nice ด่านแรกก็น่าจะผ่านได้ง่ายฮะแต่ว่าผมว่าเคลฟลาเคลกับเคลิฟูล่าเนี่ยมันถ่วงไงไม่รู้ ผมว่าถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะฮะแต่ผมคิดว่าผมอยากจะใช้ไง อยากใช้ เฉยๆไม่มีอะไรฮะแต่จริงคือถ้าแนะนำผมว่าใช้ตัวอื่นดีกว่าเพราะว่ามันเสียไอ้นี่เยอะเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ค่อยได้เปรียบในด่านเนี้ยได้เปรียบก็แค่ด่านเบจิต้าฮะที่จะตีได้ที่จะตีรัวได้ตีถ้าไม่ตายซ้ำได้แต่นี่มันตีไม่ได้โอเคโกฮังมา งั้นผมให้นี่ไปก่อนแล้วกัน แล้วโกฮังโอ้โหโกฮังเก็บตรงนี้ไม่ได้ช่างมันไม่เป็นไรตรงนี้ได้ปะไม่ได้อีก ทำไมโกฮังมันสวยขนาดนี้วะโกฮังโกเทนเนี่ย ฮะมาเก็บไม่ได้มา ที่ผมแนะนำให้หาเพื่อน 100% เพราะว่า อันนี้ผมก็ขอพูดด้วยนะว่าถ้าใครมีโกฮังอะที่อัพมา2เส้นทางแล้ว ก็ใช้เพื่อนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็ได้แต่ผมไม่มีสักเส้นทางไงผมเลยต้องใช้ตัวละครเพื่อนที่แบบ 100% จะได้ผ่านกันง่ายๆครบ20 turn โอเค อันนี้สามารถไอ้ทีมที่ผมนำมาเนี่ยสามารถผ่านได้ทุก mission เลยนะ โหด่านนี้ยากแล้วฮะด่านนี้จะตีมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ โกฮังผมมั่นใจฮะโกฮังเราโหดนะแต่ควรอยู่กับนี่ไปเลยครับโกเทนไป รอบนี้ไวครับผมรอบนี้พูดเลยว่าไม่นานมาก โอ้โหมามันก็แจกเลยโอ้โห มามันก็แจกเลยไวเกิน ยังไม่ทันไอ้นี่เลยมันแจกทำให้ตายเลยเว้ยโอ้โห รู้ว่าเป็นคนชอบแจกแล้วมึงแจกใส่ตัวนี้ก็ได้ไหมฮะชอบแจกทำให้ตายใส่ผิดตัวจริงๆโกเทน ตัวนี้ผมก็ชอบนะตอนนี้คือเอฟเฟกต์ EZA แม่งเปลี่ยนแล้วเห็นปะจากตอนแรกมันจะแบบนี้เป็นตัวเลขมาปุ๊บออกมาอย่างเงี้ย ค่อนข้างสวยนะฮะค่อนข้างปรับเอฟเฟกต์ได้บางคนนี่โทรศัพท์แบบสเปคนี่ไม่ได้ขนาดนั้นนะเล่นแล้ว lag อะ <laughs> โอ้โหดูดิเคลฟราตีไม่เข้าเลยเป็นไง เจอสีเขียวนี่ผมโคตรเกลียดเลยคือเราทำ damage ใส่มันไม่ได้เลยต้องเอาเบจิโต้มา โอ้โหเนี่ยเบจิโต้อยู่ไหนอะเอาเบจิโต้มาสิเบจิโต้อะ Where is a Vegito หืม Where is a Vegito เบจิโต้ไม่มาเลยเหรอวะนี่เราจะมาเสียเปรียบตรงนี้ไม่ได้นะ เอ้ยไป โอ้ยได้อยู่ได้อยู่นะโกฮังยิงขี้รัวๆเนี่ย ขี้รัวๆเอ้ยโอเคไม่รัวก็ไม่เป็นไรโอ้โหตีซ้ำ3รอบดอกละล้านสวยมากเอ้ย โอ้โหสวยมากครับโกฮังโกเทน มาสวยสวยสวย turn หน้าแต่อยากให้จบภายใน turn นี้แต่มันทำไม่ได้นะ เอ้ยได้โอ้ <laughs> ได้เฉยประหยัดไปอีก turn นึงครับผม ดีดีดีโอ้ด่านนี้แหละเราได้เปรียบแล้ว ด่านนี้เราจะจบเกมได้ไวมาก แต่เบจิโต้ผมอยากให้อยู่หน้านะ เอามาเบจิโต้นี่ โกฮังอยู่ตรงนี้ แล้วก็โกเทนอยู่ข้างหลังไป ผมอยากจะให้เบจิโต้ออกบ่อยๆหน่อย ปึ๊บ2.8 ล้าน ยิงไป Final Strategy ครับ 2.1 ล้านโอ้ยถ้าดวงดีแล้วติดคีรัวๆนี่คือแบบ สุดยอดครับ อยากให้ดวงดีแล้วติดคีรัวๆมากเนี่ย อันนี้ไม่ติดอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่มีสักเส้นทางเลยแล้วส่วนใหญ่ ไอ้ skill เริ่มต้นของโกฮัง LR เนี่ยมันจะเป็นตีเบิ้ลนะฮะไม่ใช่ตีคีโอ้ ได้เลยได้อยู่ครับ อ่ะมา โกฮังโกฮังตัวเพื่อนนี่ให้มันตีนะฮะโกฮังเพื่อนนี่ผมอยากให้เป็น rotation หลักเลย มันเก่งครับ <laughs> มันเก่งครับ เฮ้ยจะ59อะไรเฮ้ย เอาตาย I got to fight อู้2.5 ล้านเอาดิวะนี่แหละครับผมเลยแนะนำให้เอาเพื่อน 100% มาพยายามหาเพื่อนที่แบบปลดสักปลดอะปลดสูงที่สุดเท่าที่ทำได้ แน่นอนมันจะง่ายมากฮะถ้ามุดเลือกเพื่อน 55% มาจะยากกว่านี้โอ้ด่านนี้เราก็ได้เปรียบ เหมือนเกมมันอยากให้เราเล่นทีมโกฮังนะตัวแดงเยอะมากเฮ้ยโอ้โห ไม่เป็นไรเบจิโต้ช่างเอ้าได้ ไอเบจิต้านี้ให้มันยืนแทงไปได้เลยฮะ สบายสบายครับผม เพราะมันยืนแทงได้อยู่แล้วนี่ turn ที่7เองนะเนี่ยนี่เพิ่งจะเริ่มครึ่งเองนะนี่จะไปด่านสุดท้ายแล้วเนี่ยเพราะว่าดาบูล่าเสร็จเจอบาร์บีดี้แล้วก็จอมมันโอ้ยเหลือเฟือ เหลือเฟือรอบนี้ผมดวงดีฮะรอบก่อนในนี้ผมปาไป10กว่า turn อะรอบที่ผมเล่นรอบแรกอะ โหยนี่ง่ายเลยเราเจอเพื่อนโกฮังที่ดีอ่ะ แล้วเหมือนมันอวยให้เราเล่นทีมนี้ด้วย <laughs> ตัวแดงนี่อย่างเยอะตัวแดง2ตัว ต่อไปบาร์บิดี้สีม่วงแล้วก็จอมมันบูเหลือง แต่เราอาจจะเสียตรงจอมมันบูครับเพราะเรามีตัวสีแดงตัวเดียว โอเค1,500,000สวย โหมันล็อกโกเทนไว้ว่ะ โอ้ยมันล็อกโกเทนเอาไว้ เอ้ยอย่ามาล็อกน้องฉันอย่างนี้สิโอ้โหมันล็อก2ตัวเลยเนี่ยมันไม่ได้แค่ล็อกโกเทนเอ้ยแย่แล้วไม่เป็นไรโกเทนใช้ไปช่างมัน เอาไม่ถึงด้วยโอเคโอเคไม่ถึงด้วยโอ้ยแต่โกเทนแม่งโดนหนักมาก 46,000เอ้ย 450,000อันนี้มันก็แทงไม่ได้ขนาดนั้นโอเคเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยอย่าโนโอ้โห โอ้โหมันใช้ท่าไม่ตายกับโกเทนเมื่อกี้ผมคิดว่าเมื่อกี้โกฮังใช้ไม่ใช่อุ้ย2 ล้าน 2 ล้าน 2เฮ้ยสวยอยู่นะ damage ไหนสวยมาก ไป I got to fight Raging Masenko อีกรอบตาย ไม่ตายเดี๋ยวให้ สองพี่น้องถอยหลังลงคลองยิงแม่งเลย ยิงไป เทนกับฮังเป็นสองพี่น้อง ใครคล้องในคลองโอเคไป เบจิโต้นั่นแหละอุ้ยง่ายละทีนี้ เบจิโต้ถ้าไอ้บาร์บิดี้มันยืนตรงไหนเยอะๆเราให้มันไปยืนโดนเคาน์เตอร์ตรงนั้นเลย มาบาร์บิดี้มันยืนตรงไหนเยอะๆเอ้ยไม่ใช่เบจิต้าก่อนวะเอ้ยผมลืมเลยว่ะเจอเบจิต้าก่อน รอบนี้เคลลิฟูล่า LR ไม่ใช่ดิชื่อพูดเนี่ยดิวะ เคลกับเคลิฟูล่า LR ไม่ดิ ถูกแล้วนี่ว่ะ <laughs> จะได้เปรียบในด่านนี้นะฮะจะตีเบิ้ลได้ แต่เราดันให้มาตีแบบนี้แม่งไม่แรงเอาซะเลยผมลืมไปว่าเราเจอเบจิต้าก่อน ผมคิดว่าเราจะเจอเบจิต้าโอ้ผมลืมเบจิต้ามาจินเฉยเลย <laughs> ลืมจริงลืมจริง แต่ตอนผมเล่นดาบูล่านี่ปาไป turn ที่10แล้วนะตอนที่ผมเล่นรอบแรกอะปาไป turn ที่10 11แล้วอะ เพราะว่าผมติดตรงไอตัวปุยปุยไอปุยปุยไอด่านที่2ไอด่านสีเขียวอะผมติดตรงนั้นเว้ย <laughs> ผมติดตรงนั้นเลย เล่นยากไงคน โกฮังเพื่อนตอนที่ผมหยิบมาตอนแรกไม่น่าจะได้เป็นตัวที่ค่อนข้างดีมันกากครับเปอร์เซ็นต์น้อยโอเคเนี่ย แต่ผมว่าค่อนข้างดีนะที่มันตัดพวกไอ้นี่ออกไปอะให้เราได้ดูแอนิเมชันกันแบบสวยๆเลยไม่จำเป็นต้องมีอะไรแบบติดอยู่บนหัว เนี่ย มันไม่มีพูดแบบ additional attack แล้วนะแต่มันตัดออกแล้วฮะ โอเคโอเคตัดออกก็ดี ตีรัวๆครับเบจิต้ามาจิน โอเคเฮ้ยหลบ หลบแน่สวย มาเบจิโต้ LR 3 ปี มันก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่เก่งครับผมนะแม้จะเวลาจะผ่านไป 2-3 ปีมันก็ยังเก่งฮะ ผมก็ยังคิดว่ามันเป็นตัวหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยไม่มีใครไปเทียบเท่ามันได้คือเอฟเฟกต์มันโกงเลยแหละ เอฟเฟกต์มันโกงคือมันสามารถฮิวเลือดเต็มแล้วก็เคาน์เตอร์นี่แหละความโกงของเบจิโต้ฮะ ค่อนข้างชอบเลย LR 3 ปีก็เป็นหนึ่งตัวที่โกงฮะ เล่นได้แทบจะทุกเล่นได้จะแทบจะทุกทีมเลย เอามาเพื่อเปิดฮิวแค่นั้นแหละ แค่นั้นก็อยู่หมัดแล้ว โอ้โห แล้วดูดิ อันนี้ได้อยู่ ทำไมเราไม่ให้ตัวนี้ไว้ข้างหน้าวะ ได้ โอเค โอ้ยแต่โกโอ้โห โกเทนผมกลัวว่ะ เอ้ยแต่โกเทนท่อพอมันใส่ท่าไม่ตายก็น่าจะไหวอยู่แล้ว เออ โห แล้วเจอสีฟ้าเนี่ยแม่ง โอ้ย เฮ้ยเจ้า Raging Masenko โอเค600,000เดี๋ยวรอให้ โกฮังเพื่อนตีคิใส่เบจิต้าให้ตาย เนี่ย ตีเขาแสนกว่า โอเค โกเทนซ้ำโกเทนตีคิให้ดูหน่อย Critical ที่ โอ้ no เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ย โอ้โห บ้าปะโคตรแรงเลย โอ้โห อย่างแรง เดี๋ยวผมต้องฮิวแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวตาย โห มันดันใช้ท่าไม่ตายถูกตัวด้วย โอเค1,300,000อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อยู่แล้ว โอเคครับ อันนี้เหรอเอ้ย อันนี้แล้วถ้าเราจะจบเกมเลยก็ได้นะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตรงนี้ก่อน อ่ะ โกฮังจบเกม โกฮังโกเทจบเกมเลยไม่ต้องตี เพราะว่าอีก2 turn มันเจอกับบาร์บิดี้แล้วก็จอมันบูไงตีไม่เข้าอยู่แล้ว ตีไม่เข้าอยู่แล้ว ใช้นี่นะครับ ตีเข้าสูงสุด2,800,000โคตรสวย โอ้โห 2,800,000ครับ เฮ้ยสวยมาก เอาละมา อันนี้คือเราจะโดน seal super attack ครับตัวหนึ่ง แล้วมัน seal ถูกตัวได้ไง โคตรฉลาดเลย seal ถูกตัว seal โดนนี่ seal โดนโกฮัง แม่งเอ้ย ฉลาดเกินแกจะฉลาดไปไหนเนี่ยโกฮังก็เก็บสาเพเฮระได้เลย เพราะว่าไม่ได้ทำไม่ตายอยู่แล้ว ถ้าหยิบกีเน่มาอาจจะช่วยได้ แต่เราไม่ได้หยิบกีเน่มา เอากีเน่มาแล้วมาปลดแม่งเลยปลด ally status เบจิต้านี่ผมได้เยอะมาก ผมเป็นหนึ่งตัวที่ผมยอมทำอ่ะ ตอนแรกคือไม่กล้าจะทำด้วย <laughs> โอ้ย มีคนบอกไงว่ามันเอ้ยมันเก่งก็ทำไป ตังเหลือครับตังเหลือ ตังเซนี่เหลือทำไป ใน Dragon Stone มาด้วย1เม็ด โอ้โห Demon Eyes อีกแล้วทำไมใช้กับโกเทนอีกแล้ว อุ้ยข้างหน้า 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 น่าสนใจจังเลยอ่ะ โอ้โหผมไม่อยากงั้นโกฮังอยู่นี่แล้ว กันไม่ตายแรกพอ <laughs> โดนกูแน่ โดนกูแน่ โดนกู stun ไอ้โดนกูเคาน์เตอร์ตายแน่ เอาเลย โอ้โห ฉลาด <laughs> ฉลาดคนนั้นแน่ ฉลาดซะด้วย ฉลาดซะด้วย โอ้โห ใช้ท่าไม่ตายใส่งั้นเหรอ ยิงแม่ง 800,000อะไรวะ เอ้ย มันตีท่าไม่ตายทุกรอบปะเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันตีท่าไม่ตายทุกรอบ ผมว่าแล้วแม่งใช้ท่าไม่ตายทุกรอบ เฮ้ยใช้ท่าไม่ตายทุกรอบ เอาแล้วว่ะ จะโอ้โห3 ล้าน 1ตี critical เอาดิวะบาบิดี้ก็บาบิดี้เหอะ แพ้ทางก็แพ้ทางเหอะโอเครอบนี้ โกฮังอยู่นำเลย ตรงนี้ โอเคเบจิต้าอ่ะเก็บไปเบจิต้าเราพยายามให้มัน stack เรื่อยๆไม่ได้ลองใช้เบจิต้า ECA ตอนนี้ก็ตอนนี้นะฮะได้ใช้จริงจังโอ้มา มันใช้ท่าไม่ตายทุกรอบเลยนี่หว่าผมไม่ได้สังเกตเลย เพิ่งมาสังเกตเมื่อกี้ ปึ๊บ ถ้าไม่ตายทุกรอบแล้วไงบาบิดี้โอ้ย ถ้าไม่ตายทุกรอบก็ ตีโกฮังคู่ถึกที่สุดในเกมไม่ได้หรอกเว้ย โหยอีก6 turn ไอ้6 turn จะทันปะวะ อือหือ ไม่ใช่เบจิต้าไม่โดนแรงจังวะ <laughs> turn หน้าต้องจบให้ได้วะ แล้ว เอาให้โกฮังจบเกมได้เลยไหม turn หน้าอุ้ยโกเทนด้วย ผมให้โกเทนอยู่นี่แล้วกันเพราะว่า turn หน้าโกเทนมัน ได้เปรียบครับเบจิโต้ turn หน้ามันเสียเปรียบมันตีไม่เข้าอยู่แล้ว โอ้ยไม่ตายอีกแล้วโอ้ยใช้รัวจังวะโอ้ย มึงใช้ไปก็ไม่เข้าหรอกกู stack มาเยอะโอ้โหอะไรหลักร้อยดูนี่ของจริงเมื่อกี้อะไรโอ้ยถ้าไม่ตายแบบเบาะครับ ถ้าไม่ตายแบบเบาะมาก เอาไปเลย <laughs> 1.5 ล้าน วู้วะ โอเค อันนี้จะเล่นยังไง อันนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ป่ะ อันนี้ก็ใช้ถ้าไม่ตายไปได้เลย อุ้ยอีก4 turn นะว่าผมจะฆ่ามันทันไหมเนี่ยอีก4 turn เนี่ย กลัวฆ่าไม่ทันมาก ต้องหวังให้โกฮังเอ้ยไม่ใช่โกฮังโกฮังโกเทนแล้วต้องหวังอย่างเดียวแล้ว ไม่รู้จะทันปะ4 turn ขอให้ทัน ต้องให้โกฮังซ้ำรัวๆเลยโอเคหลอดหนึ่งอีกครั้งโอ้ยสวยสวยสวยโกฮังโกเทนนี่เป็นหนึ่งตัวที่รีด damage ได้เร็วมาก มันเป็นตัวรีด damage ที่ดีมากครับค่อนข้างชอบเลยโอ้ยจอมมันบูมันใช้ท่าไม่ตายแล้ว เอ้ย โอ้ แรงเกินแรงจังวะ แรงเกิน แต่ดีที่โกฮังโกอย่างที่บอกมาฮะโกฮังโกเทนมันรีด damage ได้ดีมาก แต่ถ้า โอ้โหโอ้ยโอ้ย อีก3 turn รู้จะทันปะ คือห้ามต่ำกว่า20 turn นะ20 turn คือ turn สุดท้าย แล้วบอมันบูมันเสือกฮิวได้ด้วยไง เอางี้ไหมผมหายตัวให้จอมันบูฮิวไม่ได้ ใช้ support item จอมันบูมันจะ heal ไม่ได้นะฮะถ้าสมมติมันไม่ถูก มันไม่ได้โจมตีมันก็จะไอ้นี่ไม่ได้โอ้โหโกเทนผมว่าให้อย่างนี้ว่ะ อันนี้ผมเหลือให้โกฮังโกเทนแล้วกัน มา รีบจัดการรีดให้หมดไป ต้องหวัง critical กับไอตัวนี้เท่านั้นนะต้องให้มันตีรัวกับตีขี้อะเอาให้จบไปตีขี้ดิ ไม่ขี้ด้วย ไม่เบิ้ลด้วยโอ้โห เอาล่ะโกฮังโกเทน700,000จะทันปะวะเนี่ย กลัวไม่ทันมากฮะ มาล้าน20 turn นี่แม่ง ค่อนข้างเป็นอะไรที่ยากอยู่นะฮะ ถ้าดวงไม่ดีแบบเมื่อกี้ โอ้โหตีอย่างเบาเลย โอเคโอ้ยดีซ้ำ แต่ ผมบอกเลยว่าเคลคลิฟูล่านี่แม่ง damage เบามากผมเลยบอกให้เปลี่ยนนะตั้งแต่ตอนแรกเลยบอกให้แบบเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นดีกว่า3หลอดโอเค ตัวนี้ มันฮิวใช่ปะ เล่นให้หมด โอ้อย่างนี้นั่น เชี่ยเบจิโต้ได้ถ้าไม่ตายใหญ่ถ้าไม่ตายเล็กไม่เป็นไร เนี่ยมันแต่มันฮิวไม่เยอะฮะแต่2 turn จะทันปะ ต้องโอ้โกฮัง5 ล้านมึงเอาไว้ได้เหอะโกฮัง5 ล้านแล้วเนี่ยเร็ว เร็ว5 ล้าน เปียง1.9 ล้านเองเหรอเฮ้ยโอ้โห ดวงอย่างแย่เลยโอ้ไม่แย่ขนาดนั้นโอ้ยเกือบดวงแย่แล้วเมื่อกี้ถ้ามันปล่อยข้ามมานี่เอาจบ เฮ้ย โอ้ยเกือบ20 turn 18 turn นะผมนะ จบภายใน18 turn โอ้ย เฮ้ย 18 turn ถ้าไม่ใช้ทีมนี้ผมว่าผมทำได้เร็วกว่านี้ ถ้าเราไม่เน้นแบบไม่เน้นทำ mission อ่ะอันนี้คือทีมที่ผมสามารถทำได้3 mission เลยเนาะ ก็ตามนี้ครับผมนะกับการมาเล่น The Infinite Dragonball History ครับผมนะงั้นผมขอจบคลิปอันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดอกคันดีๆต่อๆไปด้วยนะฮะรวมถึงคลิปอื่นๆด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าใครอยากจะ donate สนับสนุนผมก็สามารถ donate ทางด้านล่างได้เลยครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม